เมื่อตระกูลเวฟและตระกูล MSX เข็นถอยหลังไม่ได้มันเกิดจากสาเหตุอะไรเวลาขับไปมีเสียงดังแกรดแกรดแกรดอยู่ภายในห้องเครื่องภายในห้องเกียร์วันนี้เรามาดูสาเหตุนี้กันนะครับทุกท่านนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจากภายในห้องจานไฟของเรานี่แหละนะครับทุกท่านนะมันจะเกิดจากอะไรเดี๋ยวถอดให้ทุกท่านได้ดูนะอันดับแรกนะเราก็ต้องทำการถอดเอา ฝาครอบจานไฟออกมาก่อนเวลาเราถอดออกมาให้เราสังเกตดูด้วยนะ ตรงเนี้ยมันจะมักจะมีปัญหาก็คือเศษเหล็กเศษอะไรมาเกาะพอเศษเหล็กมาเกาะ เกาะตรงนี้แล้วมันมาลงกันกับมาติดกันกับตัวโครงสร้างเนี่ย นะมันจะทำให้ค่าโอห์มมันสูงพอค่าโอห์มมันสูง รถมันจะเร่งไม่ขึ้นดังนั้นให้ เช็คด้วยนะตรงนี้นะและก็ ถ้าเป็น คนที่ถอดออกมาเนี่ยส่วนมากนะเขาจะเอากาวทาไว้นะเอากาวทาไว้เลย นะเอากาวบอลกาวขาวกาวดำอะไรก็ได้ทาไว้เพื่อไม่ให้เศษเหล็กมาเกาะตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับขั้วของ pressure coil นะต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเศษเหล็กนะมันมาเกาะตัวกันเยอะแล้วมันมาติดกันกับตัวถังเนี่ยตัวโครงเนี่ย นะมันจะทำให้รถมันเร่งไม่ขึ้นค่าโอห์มเวลาเราวัดมันจะสูงนะตรงนี้มันจะเกิดอาการนอกรอบอ่ะนะครับทีนี้เราก็เข้ามาสู่หน้างานของเรากันบ้างหน้างานของเราเราก็ทำการใช้ตัวดูดจานไฟนะตัวดูดจานไฟ MSX Sonic Wave 110i เหมือนกันนะเป็นตัวดูดในแบบนี้นะครับทุกท่านก็ทำการดูดเอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกมานะ เมื่อเราทำการดูดออกมานะครับ ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้มีบูทหนึ่งตัวนะมีบูทหนึ่งตัวนะสลักพวกนี้ถอดออกได้ทั้งหมดนะเฟืองละเอียดออกนอกนะเฟืองหยาบอยู่ข้างในนะ ตามนี้นะครับเวลาที่เราถอดนะอันนี้เราดูดออกแล้วเมื่อกี้นะ ตอนที่เราดูดเราก็คลายน็อตออกมานิดนึงเพราะว่ากลัวปลายเพลามันบานด้วยนะ นี่ถอดออกมา ให้ทุกท่านได้เห็นนะถอดออกมาแล้ว เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ทีนี้มันจะหลุดออกมาทั้งแผงเลยเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้น stand นะเราไม่ได้ขึ้น stand เราก็เอาจอดอย่างนี้เลย นะ ตรงนี้มันหลุดออกมาได้ทั้งแผงนั่นแหละนะ นี่ ตรงนี้มันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ดูดีๆนะ เนี่ยอันนี้คือชุดวันเว อันนี้ชุดวันเวนะ อันนี้ลูกปืนอยู่ข้างในนี้ ปืนอยู่ข้างในเวลาเอาเข้าก็ เวลาประกอบเนี่ย เวลาประกอบเนาะมันก็อยู่อย่างนี้ นะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องล้างนะ ในส่วนของตัวนี้ก็ เฟืองตัวนี้เข้าไปข้างในเอาบูทไปไหนเนี่ย ตัวเนี้ยประกอบแบบนี้นะก็บูท นะครับทุกท่าน ตรงนี้เข้าใจตามนี้นะ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วสิ่งที่เราเห็น เรารู้ไหมว่า ไอ้ที่เวลาเราเข็นถอยหลังหรือว่าขับไปดังแกลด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 นะครับมันเกิดจากตรงไหน ดูออกกันไหม หลายๆท่านดูไม่ออกเนี่ยมันเกิดมาจากตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันเบียดกันกับเฟืองเกียร์อยู่เนี่ยเห็นไหม นะสาเหตุที่มันมาเบียดกันกับเฟืองเกียร์นะครับ สาเหตุที่มันมาเบียดกันกับเฟืองเกียร์ได้เนี่ยหนึ่งไอ้ยางตัวนี้มันสึกเห็นไหม ยางตัวนี้มันสึกมันก็ยกตัวขึ้นสองนี่ ไอ้พวกยางกลิ้งยางกดทั้งหลายแหละยางกลิ้งที่อยู่ข้างเสือสูบพวกนี้ มันสึกแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ย นะ สึกแบบนี้เลย ตัวนี้หมดไปเลยนะครับแล้วก็มีอาการโซ่ราวลิ้นหย่อนมันก็ตัวนี้มันก็ยกตัวขึ้นมานะถ้าโซ่ราวลิ้นหย่อนตัวนี้ยกตัวตัวนี้จะกดโซ่ราวลิ้นให้มันตึงนะมันก็เลยมาเบียดกันตรงนี้มันก็เลยถอยหลัง ไม่ได้นะครับถอยหลังไม่ได้นะซึ่งรถที่ใช้กลไก ตัวดันโซ่แบบเนี้ยเกิดปัญหาขึ้นทุกคันเลยเนี่ยเห็นไหมมันติดกันกับเฟืองเกียร์อยู่เนี่ย นะมันเป็นทุกคันนะครับถ้าโซ่เราลิ้นหย่อนถ้ายางกลิ้งยางกดนะครับ มันสึกหรอนะครับมันสึกหรอแบบนี้ถ้าโซ่เราลิ้นมันยืดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเวลาขับไปมันจะเสียดสีกันดังแกลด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 นะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะอันนี้อย่าไปคิดมากนะเราก็ทำการถอดออกมาเปลี่ยนได้เลยนะกระบอกดันโซ่ตัวนี้ดีอยู่นะกดไม่ลงเลยนะกดไม่ลงก็ถือว่ากระบอกดี นะครับเพียงแค่ว่าไอ้ยางกลิ้งเนี่ย โอ้โหหมดสภาพเลยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับก็ดังนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนชุดนี้ทั้งหมดเลยยางกดโซ่นะอันนี้เขาเรียกว่ายางกดโซ่ยางกลิ้งโซ่ตัวในแล้วก็จะมียางกลิ้งโซ่ตัวนอกที่อยู่กับ ข้างเสือสูบนะครับทุกท่านเราก็จะทำการถอดออกเปลี่ยนนะดังนั้นก็ นี่แหละนะครับ เราก็ทำคลิปมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมนะให้เป็นแนวทางให้เป็นความรู้นะวันนี้ก็ในคลิปนี้ก็ได้เรื่องของระบบไฟถ้ามีเศษเหล็กมาเกาะตรงนี้ มันจะทำให้ ค่าโอห์มมันสูงเกิดอาการน็อกรอบรถเร่งไม่ขึ้นเราก็บอกไปแล้วตรงนี้ นะเข็นไม่ได้เกียร์ดังดังมาจากตรงนี้ดังมาจากชุด โซ่ราวลิ้นทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมานะครับทุกท่านก็เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ